ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้เป็นวันที่ยี่สิห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสาสิเอ็ดที่บอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันพูดที่สถานีเป็นวันบันทึกเสียงเพื่อทำหนังสือเล่นทีห้าหนังสืออันเล่นเล่นทีห้าตอนทีห้า ในตอนนี้ให้ชื่อว่าเทวดาและผีเมืองชัยนาทเรื่องราวก็มีว่าว่าตอนที่แล้วมายับยั้งกันอยู่แค่สีแยกของชัยนาทอย่าลืมว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทในท่องเรื่องที่พูดต่อไปนี้ทั้งหมดเป็นนิทาน แต่ว่าถ้านิทานจะไปตรงกับความเป็นจริงก็เป็นเรื่องนิทานบังเอิญไปชนเข้าในท้องเรื่องของนิทานก็มีว่าขั้นผ่านธรรมามูลไปแล้วแตว่ความจริงความสำคัญที่เขาธรรมมูลมีมากว่นในวันนั้นผ่านไปเห็นทเทวดาสามแถวแถวและหลายสิบท่านเบื้องสูงมีท้าวมหาพรหม ยืนอยู่แต่ทมาก็ก็มาเดี๋ยววะเพราะว่าตั้งใจจะไปภูเขาลูกหนึ่งที่หลังจังหวัดเชนาดขั้นมาถึงสี่แยกก็พบท่านปู่ใหญ่คือท่านสามบดีพรมสามบดีพรมท่านบอกว่าหลายชาติถึงเคยเป็นพ่อแต่ต่อมาก็พบเท้าสักกะคือไะอิ์ หลังจากนั้นก็มีท่านแม่ท่านพี่ท่านน้องใครแต่ใครพวกพวกเพ,พ,พ,พื่อนและบรรดาท่านมีคุณหลายอยู่ที่นั่นมากคอยอยู่ก็ท่านถามว่าจะไปไหนต่อไปก็กราบเรียนท่านบอกว่าตั้งใจจะไปเขาลูกหนึ่งแต่เขาลูกนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะบอกชื่อก็มีคนรู้จัก จะไม่บอกชื่อก็มีคนรู้จักแต่ถ้าว,ว่าด้วยมันญ,ญาติเขาต้องไม่บอกกันในเวลานั่นกระปลากฏว่าท่านท้ามหานาคาซึ่อยู่ที่ภูเขาลูกนั้นแต่ความจริงท่านมัอยู่ประจำท้ามหานาคานี่เป็นเทวดาชั้นวัชิระของท่านวิรุณหกขอโทษขอท่านวิรุณปัก แล้วก็เป็นอของทรัพย์สินในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ซึ <c oughs> ่งอยู่ที่ภูเขาลูกนี้ทองทั้งหมดไม่มีปริมาณเกินสิบตันถ้าจำไม่ผิด็อาจจะจำผิดก็ได้นะโนน้ทานจำผิดก็ไม่เป็นไรนะมัง้ง <c oughs> เฉพาะที่เป็นทองแท่งสำเร็จรูปแล้วไปก็ได้เต็มขนาด มีน้ำหนักสิบสามตันเศษแล้วก็มีทองรูปพรรณมีสร้อยเพชรมีแหวนเพชรมีแหวนทองคำมีแท่งเงินมีอะไรตัวอีกมากคือว่าไปรัพย์สินเขาก็สัตว์เก่าคํามกมื่อใสเก่าในสมัยนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่รัประเทศมีอาณาเขตไม่กว้างอย่างสมัยที่อาเขตกว้างและเห็นว่าในสมัยหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดลำพูนก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดลำปางก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดแพร่ก็เป็นหนึ่งประเทศจังหวัดน่านก็เป็นหนึ่งประเทศแต่ยังมีประเทศซอยที่เขาเรียกเมืองสิงห์มั่งเมืองสองมั่งจะนี้เป็นต้นรวมความว่าแต่ละประเทศอาณาเขตไม่กว้าง แต่ละเทศก็มีเจ้าพรครองคนครที่เรียกกันว่าสมัยนี้เรียกว่าพระมหากษัตริย์ดังนั้นในสมัยนั้นก็เหมือนกันเมื่อท่านท้ามหานาคาเป็นกษัตริย์อาณาจาักรก็ไม่กว้างนักปกคลุมจากชัยนาทไปเต็มเขตในครสวรรค์ถ้าเต็มเขตลบบุรีเข้าไปเต็มเขตเจงวัสุพันเข้าไปครึง่งหนึ่งคุณจัการบุรี และก็ไปไม่ถึงตากยักนกำแพงเพชรกิ็ถือว่าเป็นอา,าจาักใหญ่ใหญ่มากต่อมาเมื่อท่านเป็นกษตรท่านก็มีลูกชายมีลูกหญิงมีลูกชายแต่สำหรับทองส่วนนี้เป็นทองที่แบ่งให้แกลูกชายาเวลานั้นพร้อมที่เป็นพยุบรราช คือจะเป็นปุจะเป็นอะไรเป็นทายาทเข็นเริ่มไปทรัพย์สินส่วนพระองค์เวลานั้นท่านมหานาคาท่าก็มาสมทบท่านก็กราบเรียนกับท่านสามบูดีพรมคือท่านพ่อเหมือนกันท่านบอกว่าที่ตรงนี้เป็นทรัพย์สินที่ผมเคยบอกให้แล้วแล้วก็ทำแผนที่ให้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยอยู่ที่วัดบกากคลองมาคำเท่าผมไปบอกสองครั้งทำแผนที่ให้ทำเครื่องหมายให้แต่ว่าไม่มาเอาโดยอ้างเหตุผลว่าถ้าขุดขึ้นมาเมาื่อไรก็จะต้องตายเมื่อนั้นคำว่าตายไม่ใช่ผีทำให้ตายเท่านั้นหมายความคนจะฆ่าไหมคนจะปล้นให้ตาย โดยเหตุผลของท่านตามนั้นเป็นความจริงความจริงเมื่อสมัยอยู่วัดประคอมคํคำเท่าไปช่วยพระครูวิชานเทียคุณอยู่สองปีก็ปรายกฏว่าท่านท้าหานาคาท่านไปไปเวลาประมาณสองทุ่มไปบอกให้ทรัพย์ินส่วนนี้เถะว่าของท่านอาจารย์ที่สอนกรรมฐานสำนักหนึ่ง ถ้าเข้าไปในถ้ำจเจรี้วทางซ้ายที่เป็นของท่านอาจารย์สำนักนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วมีทองคําอยู่หายเดียวความจริงทองคําหายเดียวในบรรดาแทนพุทธบริษัทเป็นทองเลือบริสุทธิ์คุณค่าก็ามาชินน้อยแต่ว่าถ้าเลี้ยวไปทางขวาจะเป็นทองของผู้พูดให้ผู้พูดเปน็นนรกมาว่าถึงวาระที่จะต้องนํามาใช้แล้ว ท่านบอกว่ายามปกติแผ่นหินที่ทับถมอยู่มันหนาหกว่านั้นเวลานี้แผ่นหินต่างๆปล่อยให้ร่วงลงมาแล้วก็สามารถจะขุดเอามาใช้ได้โดยง่ายถ้าสังเกตดูหินตรงนั้นจะเป็นหินที่ไม่เรียบเนื้อไม่สนิทไม่หินส่วนอื่นแล้วก็มีเครืองหมายทำไว้มีต้นไม้เป็นที่สังเกตมีสัญลักษณ์ถ้าเจาะจงไหนจะถึงก่อน หลังจากท่านไปบอกแล้วเขียนตามท่านเขียนให้ดูรุ่งขึ้นสองวันก็ไปดูไปดูก็พบตามนั้นแต่ก็มานั่งตัดสินใจว่าเราเป็นคนคนเดียวถ้าเราจะขุดทองขนาดนี้ขึ้นมาเพียงแต่จะขนเราก็ขนไม่ไหวเพียงแค่ต้องการให้ขนไม่ต้องทำอะไรก็ตายไปแล้ว ก็จการทีสองเมื่อพบทองเราจะแน่ใจในบุคคลไี้ยังไงจะไปขุดเวลากลางคืนมันก็ทํางานไม่ทันถ้าขุดเวลากลางวันก็ไม่สช่บุคคลคนเดียวต่างคนข่าวเป็นของไม่ยากต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างได้ยินประเดี๋ยวก็ไปกันเต็มทีนี้นคนที่ไปแล้วทั้งหมดในบรรดาท่านผู้ฟังมีใครบ้าง จะเป็นผู้ทรงสินบริสุทธิ์ยามปกติก็สามารถจะทรงสินได้เวลาที่ไม่พบอะไรแต่เห็นทองก้อนใหญ่เข้าความโลกก็จะเกิดมึงก็อยาขอบ้างกูก็อยาขอบ้างโดยมันญ,ญาติคนที่มีมันญ,ญาติดีๆก็อ้า,อา,อาปากขอแต่คนที่ไร้มันญ,ญาติก็จะไม่ขอก็อจะหยิบเอา เมื่อหยิบเอาไม่เป็นที่พอใจดีไม่ดีคนพวกนั้นก็ทะเลาะกันฆ่าฟันกันตายเพราะทองคําและเจ้าของทองคําที่ได้มาก็จะต้องตายเป็นผีเฝ้าซั์ไปด้วยมองไม่เห็นประโยชน์ในการได้รับทองคําและก็มาคำนึงอีกรายการหนึ่งว่าสมัยที่เรายังอยากได้ไม่เคยมีใครบอกให้ทองคำเรื่องเงินหรือเพชร ต่เวลานี้เราปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากความอยากได้เพราะาเห็นโทษเห็นทุกข์เห็นความเกิดเป็นคนก็พยายามฝึกฝนตนเพื่อให้พ้นจากความอยากได้แต่ท่านก็บอกให้เมื่อมาคำนึงถึงตอนนี้ท่านก็บอกว่าเวลานั้นท่านยิงอยู่ด้วยนี่พูดั้งอดีตที่แล้วมานะ อดีตที่แล้วมาเธอบอกว่าเวลานั้นเสียบอกให้คนโอกาสก็ยังไม่มีคนยังมีพันธะย่งยากมากเส้นตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนบางพวกแต่ว่าเวลานี้คนอิสระไม่มีใครสามารถจะใช้อำนาจคุมคนคุม,คมบังคับคนเองให้สามารถปฏิบัติตามเขาได้โดยไม่ชอบทมคุณมีจิตใจอิสระที่ให้ ก็ตึงตึงปรึกษาท่านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันในฐานะที่อจ,จะมาเป็นลูกก็ขอกรบท่านที่เป็นวีดาผู้มีพระคุณใหญ่ถ้าจะขุดทองขึ้นมาประโยชน์ของตนก็จะไม่มีเพราะจะเหนื่อยด้วยมีความลำบากด้วยอย่างน้อยที่สุดก็ทุกคนละภาพก็ถูกทำร้ายเมื่เช่นั้นก็ตาย และจะมีบุคคลใดบ้างที่มัจะมองเห็นว่าเป็นที่พึ่งให้ที่มองคนจริงๆและบรมดาท่านพุทิบริษัทโดยมากว่าจะเป็นคนโลภโมโทสารเสมากแแม้แต่พวกผมผ้ากาสาวพัดการเสียสละหายากมีแต่อยากได้เป็นของตัวดีไม่ดีจจกงานเองเมืงง่อเงินไม่พอนิดหน่อย ที่ว่าเงินรายรับในงานไม่พอใจก็ยังไม่จ่ายเงินส่วนตัวมีไม่จ่ายปล่อยให้ผู้มริโภคบางเครื่องกระแสไฟฟ้าบางเครื่องคุมพวกคุไฟฟ้ามาในงานต้องรอการเป็นหนี้ความจริงเขาก็จ่ายค่าดมันใจค่ายู่จ้างไปแล้วกําลังใจคนไม่ดีขนาดนี้เราจะไว้วางใจใครยียงกราบเรียนท่านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ในเมื่อเป็นของส่วนตัวและท่านพ่อก็รักษาไว้ให้เวลานี้ก็ขอมอบหมายเป็นของพระพุทธศาสนาจะดีกว่าจะมีในสงร่วมกันท่านถามว่าตัดสินใจได้แล้วหรือก็กลาบคึ้นมาบอกว่ากลับตัดสินใจได้แล้วก็เป็นอันตกลงว่ามอบหมายไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสถานที่ตรงนั้นบรรดาท่านพุทธริษัทถ้าใครไปที่นั่นเวลานี้ยังสังเกตเห็นอยู่ง่ายๆก็เป็นถ้ำเล็กๆเ,กเกข้าไปข้างในจยปบากดมีน้ำจจำๆเป็นทางน้ำผ่านด้านหน้าถ้าด้านในไม่มีน้ำเริมความมารั์สินส่วนนี้พับกันไป ตอนนี้ว่าก็เรื่องสั์หินส่วนนี้ทับพับกันไปแล้วนะเรื่องของท่านท้า,ทามหาราคาผู้เป็นพ่อก็พักไว้ตอนนี้ก็จะมาพูดกันถึงภูเขาลูกนี้ว่ามีความสําคัญอะไรบ้างสําหรับภูเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความสําคัญเยอะเพราะเป็นหินนอกจากเป็นหินแล้วก็มีดิน ฉะนั้นจึงมีต้นไม้ขึ้นความจริงนี่ไม่น่าจะพูดนะปากมันมากไปเองนอาเากหินนอกจากดินนอกจากต้นไม้ก็มีสิ่งลี้ลับไปจากนั้นลี้ลับไปจากสายตาของบุคคลผู้มองไม่เห็นแต่กำลังใจของบุคคลที่ได้ทิพย์ขุญาณเห็นนี่มีความสำคัญมาก ท่านอาจารย์ผู้ใหญ่สมัยนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านเห็นท่านคุยกันได้ท่านรู้จักกันดีนั่นคือเทวดาหรือผีแต่เวลานั้นท่านอาจารย์ผู้นั้นธรรมรณภาพไปแล้วบอกชื่ออาจารย์ก็ได้ท่านไม่ห้ามท่านชื่ออาจารย์ชื่นอาจารย์ชื่นนี่เป็นพระโพธิสัตว์ปราถนาพ,ทาพุทธคุ เป็นอาจารย์ตอนต้นเป็นครวาิแต่ว่ามีความปฏิบัติและมีความประพฤติเนื้อพระไหลองค์เป็นคนมักน้อยเป็นคนสันโดษตั้งอยู่ในความกระตัญยูรู้คุณอย่างน้งพ่อก,กรบวิศริกานีถ้าอาจารย์เชินเคยไปศึกษามาท่านมีความครบในหลวงพ่อกบมาก ถึงวันถึงปีกำหนดที่ต้องทำบุญเพื่อประกอบท่านจัดงานทันทีแล้วก็ใครจะทำกับท่านหรือไม่ทำกับท่านท่านก็ไม่กะไม่เกรงใครแล้วก็เป็นที่น่าอัศาจรรย์บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายการจัดงานของอาจารย์เช่นที่ไรคนมากจริงๆในการสอนกรรมฐานของท่านก็เป็นคนมีเหตุมีผล ไมกว่าสอนตรงไปตรงมาทำหลักเกณฑ์ของพระพุทธศาสนาต่อมาได้คุยกันในหลักสูตรกรรมฐานคุยกันเรื่องกรรมฐานสี่สิบอาจารย์ชื่นมีการคล่องตัวมากทุกกองก็เลยคุยกันได้เป็นปกติขั้นถามถึงผลของการปฏิบัติถามด้านสัโยท่าน้็ตอบว่าถ้าพูดทึงด้านสัญญ์ ผมก็ได้แต่เพียงเทียบเพียงไปครับถามท้าว่าเป็นพระอะไราอาจารย์ท่านบอกว่าผมปรารถนาพุตภูมิคำว่าสัญโย์ปัรดาท่านพุทธบริษัทเป็นธรรมะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้านี่มีความสำคัญมากพวบปฏิบัติกรรมฐานถ้าไม่เข้าใจในสัญโยตบัรดาท่านพุทธบริษัท เพราะวทานภัยเถอะก็ขอที่โปรดว่าการปฏิบัติของท่านไม่เหนื่อยเปล่าแต่มันช้าเกินไปจำให้ดีว่าไม่เหนื่อยเปล่าแต่ช้าเกินไปกว่าจะเข้ามุมกว่าจะเข้าขีกกว่าจะมีผลมันแสนที่ยากถ้ารู้จักสัญญอสิบการเอามาใช้ในการปฏิบัติ มันจะง่ายขึ้นเยอะแล้วใช้เวลาไวขึ้นถ้าตัดแสงโยน์ได้ทั้งสิบเป็นพระอระหันต์ตัดแสงโยน์ได้ห้าเป็นพระอนา,าคามีตัดแสงโยต์ได้สามจิตละเอียดดีเป็นพระสีธาคามีตัดแสงโยน์ได้สามปจิตยังหยาบเป็นพระโสดาบันอันดับแรกก็จับสงโยต์สามเข้ามาตั้งไว้ก่อน ถ้าเราตัดสังโยชน์สามได้แล้วบรรดาท่านผู้ฟังขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่ให้ผลเราจะไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติชันอีกอย่างเลวที่สุดเราจะเกิดแค่เป็นคนกลับเป็นเทวดาเดี๋ยวผมสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้จเจเจชาติเป็นไปนิพาน ถ้าอย่างกลางเป็นโสดาบันอย่างกลางเกิดเป็นคนสามชาติเทวดาหรือพรหมสามชาติไปนิพพานถ้าเป็นพระโสดาบันอย่างละเอียดอย่างสงศ์เป็นมนุษย์อีชาติเดียวเป็นเทวดาหรือพรมอีกชาติไปนิพพานแต่ว่าถ้าฉัหลายก็ไปนิพพานเมื่อตายกรวมความว่าการสัสญ,ญญา์บรรดาแานพุทธบริษัทจะต้องศึกษา แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานสัญญนี่ทําไปในที่หลายแห่งพูดไปในที่หลายแห่งสาธึกษาเอาก็ลงความว่าถ้าอาจารย์ชื่นแต่อาจารย์ที่คนให้การเคารพจะขอชมว่าดีกว่าพระหลายองค์เพราะสมัยที่เป็นเคราวาาก็มีปฏิปทาขั้นพระชั้นดีต่อมาถ้าจะเป็นพระอีกเป็นบทพระก็ดีเลื่อขึ้นไป แต่ก็ดีอย่างพุทธภูมิภารายกว่าดีอย่างถ้าบริษัทไม่ใช่เรื่องเล็กก็บริษัทนี้มีกําลังสูงมากอาตมาก็เคารพคุยแกท่านได้สะดวกแล้วไม่มีหักร้างใครไม่มีตําหนิใครหายากมีลูกศิษย์ลูกหามากนี่ว่าจันิคนนะ่ะจะว่ายาวไปจะอาจารย์ชื่อในภูทั้งสิบคัดเษก็ไม่หมดก็ขอรดไปเข้ามาหาถึงเทวดา และผีที่นี่ก็มีเทวด,ดาที่น่ารู้จักแต่ความจริงเทวด,ดามีมากถามว่ารู้จักเทวด,ดาหรือเชื่อเทวด,ดาหรือก็ต้องขอบระทานโทษพูดหยาบสักนิดหนึ่งว่าใครเพื่อว่าเทวด,ดาไม่มีผีไม่มีก็ช่างว่ามันไปไรความจริงพระพุทธเจ้าทรงยืนยันรับรองว่าเทวด,ดามีจริงผีมีจริง เรื่องเทวดาเรื่องผีน่พพุทธเจ้าพูดไว้ในที่ทุกสถานและทำไมจึงไม่เชื่อในการที่ไม่เชื่อก็ตัวไม่ดีพอหลักสูตรความรู้ในพุทธศาสนามีเช่นหลักสูตรของวิชาสามก็ไม่จำเป็นต้องศึกษาสงูงทำได้แค่หนึ่งในวิชาสามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ชาโลกีก็เกินแล้ก็เหลือหลออแล้ว เหลือใช้เหลือสอยเหลือกินเท่านี้สามารถเห็นผีเห็นเทวดเห็นนรกสวรรค์ได้เจ้นั้นท่านผู้ฟังโปดรดทราบพือผู้อ่านก็โปรดทราบว่านารกสวรรค์มีจริงผีเทวดามีจริงคนที่ว่าไม่มีพวกนี้ต้องถือว่าเป็นผู้มีตาบอดผีและบอดเทวดาอย่างคนที่มีสายตาไม่ดีเห็นสีผิดปกติ เห็นสีเขียวเป็นสีเหลืองเห็นสีเหลืองเป็นสีแดงเห็นสีฟ้าเป็นสีเขียวเห็นสีเขียวเป็นสีฟ้าตามนี้เขานิยมกันไม่ได้ท่านเรียกว่าบอดสีแต่คนประเภทนี้เรียกบอดผีผีมีตาบอดมองไม่เห็นแล้วแล้วก็บอดเทวดาเทวดามีใจบอดมองไม่เห็นห้คนตาบอดนี่ไม่เป็นไรถ้าใจบอดที่มันเร็วมาก ต่อไปก็มาคุยกันขอพูดเรื่องเทวดา <c oughs> เวลานั้นเทวดาที่มีจุดเด่นแต่ความจริงเทวดาจะคิดว่าท่านอยู่ที่เขานี่นะเทวดาท่านมีวิมานอยู่แต่ภาระหน้าที่ของท่านมีประจําที่นี่บ้างท่านก็ต้องมาบางท่านก็มีภาระหน้าที่ที่อื่นโดยกว้างก็ผ่านมาแต่มีการสงเคราะห์ร่วมกันในสถานที่เดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองเชนาตในเวลานั้นเทวด,ดาที่คนเมืองเชนาตรู้จักมากก็คือกออรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พเลเออกกออรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เรารู้จักกันองค์หนึ่งก็อีกองค์หนึ่งที่มีกําลังอํานาจบารมีรองลองมาคือท่านสิงขอนอีกองค์หนึ่งคือท่านไปลหรือท่านปลัง บางท่านเรียกว่าปลังแต่กรมหลวงพรท่านเรียกว่าไพรอีกท่านหนึ่งคือท่านทองดีเทวดาชั้นดาวดึงแต่ท่านนี้ไม่ได้มาประจําแต่เวลาที่ผู้พูดไปทีไรท่านมาทุกทีคุยกันทุกทีรู้เรื่องมากก็ถ้าไม่ลืมก็จะพูดต่อไปในเทีนต่อไปข้า ตอนนี้ก็มาคุยกันถึงว่ากรมหลวงทุกพรณเขตดุมศักดิ์ก่อนเรืสำหรับก็ท่านกรมหลวงจุกพรณเขตดุมศักดิ์นี่ไม่ใช่เทวดาประจำที่เขาหลกนี้เป็นได้เพียงว่าที่เขาก็ดีที่นอกเขาก็ดีาดตามบ้านก็ตามคนมีความเคารพนับถือกันมากเป็นกรณีพิเศษโดยว่าถ้าเขาขข่ข้องอะไรก็ตามเขาจะบนกรมหลวงยุคารณ เนบันบนกนระหนือผอนิสําเร็จผลทุกอย่างตามที่เห็นมาแต่ทางนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมันอยู่ที่กําลังใจเทวดาถ้ามีกําลังใจเป็นทิพเราจะมีความเคารพท่านจริงหรือไม่จริง <c oughs> ก็ท่านทราบอยู่ก่อนถ้าเคารพท่านจริงท่านก็ช่วยจริงตามความสามารถของท่านถ้าเราเคารพไม่จริง ใครจะช่วยก็ต้องขอตอบว่าท่านไม่ได้ช่วยแบบไม่จริงท่านไม่ช่วยเลยก็แบบเราเรา,เราน่แนนบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าคนใดมันสักเทว่าพูดกับเราไม่ยอมรับรับถือเราด้วยกรณีใดๆก็าตามมีการเหยียดหยามมีการดูหมิน่นแล้วก็ดูถูกหรือไม่เห็นความสําคัญเราก็ไม่อยากจะช่วย ถ้าช่วยก็สักได้ว,ว่าช่วยพื้นพิธีกรรมผลจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันคนประเภทนั้นใครจะห่วงถ่าะบรรดาท่านพุทธบริษัทต่างหลายรายการนี้เป็นรายการธรรมะมก็เหลือวีลายสองนาทีเราก็มาพูดถึงความดีตามคติของพระพุทธศาสนาทุกคนที่ฟังทุกคนที่อ่านต้องการความดีและต้องการความสุข ถ้าต้องการความดีต้องการความสุขให้ทุกคนคนอื่นเห็นว่าเราดีด้วยแล้วก็เรามีความสุขด้วยให้ปฏิบัติธรรมะแบบเบาๆในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตัดเรียกว่าขีิปฏิบัตินั่นคือธรรมะที่คราวาดคนปฏิบัติให้ได้เพราะไม่ขัดคอกับสุราเมรัยไม่ขัดคอกับกามีสมิสชาจารย์เป็นต้น ที่พูดสองข้อนีใเพราะว่าที่เวลานี้นิยมกันมากแต่ว่าปฏิบัติตามสังฆวัตถุธรรมะสข้อนี่จะไม่ขัดกันท่านเรียกว่าสงังฆวัตถุทั้งสี่อะอการคือหนึ่งทานการให้ให้รู้จักสงเคราะห์สิ่งอะไรกันด้วยวัตถุการสงเคราะห์บรรดาท่านบุกฟังเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก ถ้าเราขัดข้องเขาให้เราเราก็รักในเขาเขาขัดข้องเราให้เขาเขาขก็รักในเราในเมื่อต่างคนต่างรักกันจิตใจก็มีความสุขเห็นหน้ากันมันก็มีรมใจชมชื่นนี่เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เกิดความสุขและเกิดความดีคนรักกันก็มีแต่ชมกันว่าดีคนรักเจอกันก็มีแต่ความสุข ข้อดีสองปิยวาจาคือพูดดีพูดเพราะเพื่อนคนเขาชอบฟังเสียงแบบไหนใช้เสียงแบบนั้นใช้เขาชอบสัมนวนแบบไหนแล้วพูดสัมนวนแบบนั้นเขาชอบลีลาแบบไหนแล้วพูดลีลาแบบนั้นรวมความอาการพูดดีก็หนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสามไม่ส่อเสียเขาแตกแ่กันแล้วก็สี่ ไม่พูดเ,เละเทะเลวไหลทำลายประโยชน์อาราบรดาท่านพุทธบริษัทพูดจบไม่ได้แล้วเวลาหมดพอดีในเวลาสิบวินาทีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผุ่นผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี